อันนี้เป็นของชำร่วยแจกงานแต่งเอาช้อนวัดมาสมมติเหตุการณ์ว่าแต่งงานแจกของชำร่วยเขาก็จับมือแต่งกัน ทุกวันนี้เป็นสามีภรรยากันโดย ตามถูกกฎหมายเป๊ะ
มีลูกไหม
เฮ้ยพูดไม่รู้เรื่องเขามีลูกติดมาคนฝ่ายละคน
ใช่ฮะ สองคนเขามีลูกไหม
ไม่มี
แล้วไปแล้วก็ลูกเธอลูกฉันตีลูกเรา
ทุกวันนี้ครับ
ฉันลูกเรา
<laughs> ดีครับก็เลยทุกวันนี้เขาก็เลยเป็นสามีภรรยากันผมก็มารู้ทีหลังว่าอ้าว ที่มารู้ว่าเป็นม่ายคือเมื่อเสร็จอบรมผ่านไปแล้วปรากฏว่าเขา ก็อยู่กินกันแบบสบายครูเก่งมากครับครูจัดแต่งงานงานแต่ง
โบสถ์หลังนึงเลยครับ
ทำไมครับ
ก็สร้างโบสถ์หลังนึงเลยครับ
ทำไมต้องเป็นโบสถ์ครับ
กุศลฮะ
เลยครับ โอ้ โอเคครับวันนี้ใครเพิ่งมาครั้งแรกมั้งครับพี่ครับป๋าสวัสดีครับป๋าครับ เอาป๋ายังมองเลยเขาเรียกใครวะเนี่ย ก่อนอื่นผมจะแนะนำนี่เจ๊ผม เจ๊เก๋เป็นคนที่ ลงเอารูปของพวกเรา ไปลงใน Facebook ก็ดีไปลงใน YouTube ก็ดีไปลงใน TikTok ก็ดี คนนี้ มาถ่ายจะสังเกตได้ว่าทุกครั้งที่เรามีการสอนเจ๊เก๋ชื่อเก๋ นะ เก๋
วันเด็กวันเด็ก
ผมไม่ได้ออกกำลังกายป๋ามาผิดงานโมเนี่ย มาแจกไว้เย็น ครับขอบคุณมากครับป๋าเอาสักเพลงไม่เล่า เจ๊เก๋เป็นครอบครัว บางท่านไม่รู้ว่าเป็นใคร น้องชายเป็นอธิการบดี มหาวิทยาลัยหอการค้า นะครับตอนนี้เจ๊เก๋เป็นพี่สาวผมนะอายุเยอะมากกว่าผมเป็นพี่ที่น่ารักดูแลพ่อ พ่อป่วยติดเตียงแม่ป่วยติดเตียงดูแลตลอดทุกวันนี้ก็ยังดูแลอยู่ ไปที่ไหนก็นอนปรบมือให้กับพี่เก๋ แต่อย่าให้แม่ด่านะครับ ถ้าแม่ด่าแล้ว หมดเลยไม่ติดเตียงเลยครับ เป็นฮะ โอ้โห เรียงมาเป็นอัลบั้มเลยดีกว่านะครับมาถึงบทเพลงเอาละ เพลงลูกทุ่ง